ประกันหลักถ้าเราเคยตรวจเจอต้อเนื้อกับไมเกรนจะทำประกันได้ไหมนะครับในส่วนของประกันหลักนะเดี๋ยวมาจะตอบแยกทีละโรคเลยนะครับประกันหลักเนี่ยก็จะมีประกันชีวิตประกันสะสมทรัพย์กับประกันบำนาญนะครับโดยหลักๆนะมาเริ่มกันที่ต้อเนื้อก่อนเลยนะครับต้อเนื้อเนี่ยทำประกันหลักได้แน่นอนเพราะว่าประกันหลักประกันชีวิตโดยส่วนใหญ่นะครับจะจ่ายผลประโยชน์ในกรณีเสียชีวิตนะครับซึ่งการเป็นต้อเนื้อเนี่ย มันเป็นโรคที่ไม่ได้ทำให้เราเสียชีวิตภายในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับอันนี้คือทำได้แน่นอน 100% นะครับฟันธงแต่ถ้าเป็นไมเกรนเนี่ยก็ต้องมาดูอีกทีนะครับว่าเราเป็นไมเกรนแบบปกติโดยทั่วไปหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ทำได้แต่ถ้าไมเกรนที่เราเป็นดันเป็นภาวะแทรกซ้อนนะครับหรือเราเป็นบ่อยมากเกินไปนะครับจนมันส่ออาการให้เห็นว่าเราอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองก็ได้นะครับหรือเป็นโรคอื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับสมองหรือระบบประสาทอันนี้ก็มีโอกาสที่จะทำประกันไม่ได้เหมือนกันนะครับหรือถ้าทำได้นะครับอาจจะโดนยกเว้นความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ โรคหลอดเลือดสมองหรือโรคที่เกี่ยวข้องกับไมเกรนอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องดูผลตรวจสุขภาพผลตรวจอะไรอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะทำได้ไม่ได้